สวัสดีครับ ขอบคุณมากรวยรวยเด้อรวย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 เด้เนาะขนเป็นรถขนาดนี้โอ้โห คน คนเขารวย เออตลาดพนมดินนะ ก็ดีปีนี้ดีมากเลย ครับดีมากเลย ก็รวยดิดูดูขนไปโอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ ไม่ใช่หมดร้านนี้เลยบ่ น่าจะหมดร้านนี้เลยโอ้โห สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็พบพ่อบ่าวบรรณ์ บ้านท่งตอนเช้าๆวันที่หกพี่น้องหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องติดตลาดเช้าช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็มีกุ้งเด้อพี่น้องกุ้งก็หลายปลาซิวพี่น้องปลาซิวก็หลาย กุ้งเด้อพี่น้องเด้อ สุดสุดลูกหูลูกตาเลยมื้อนี้ของมาหลายแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยากขายอยากขายก็แวะเข้ามาเบิ่งเลยพี่น้อง ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ปลารดพี่น้องปลารด นี่เป็นปลาเบ ปลาเบแล้วก็ปลาหมูพี่น้อง อันนี้ปลาอย่างปลา ปลาขาวอ๋อปลาขาวพี่น้องปลาขาว เอ้าพี่น้อง
พี่น้อง
อืมอืมปลาขาวพี่น้องไปไทยบ้านเฮา มึงไปไทย เย็น <laughs> สักเหรอ สักชื่อชื่อชื่อ เมืองคนที่คนมากพี่น้อง ตลาดมันนี่ก็โอ้ยแมงขี้เตาพี่น้องแมงขี้เตา มาเด้อพี่น้องแมงขี้เตาแมงขี้เตาเราเป็นหอย เป็นปลาเป็นหนูเด้อพี่น้องหนูก็มี แมงดาแมงดา ปลาเสี่ยมปลารด เขียดเขียดแบ่พี่น้อง นี่อย่างนี้ กุ้งไหมเนาะ ปลาซิวปลาซิว
ไฟเมื่อตะกี้นี่ลวกเรียกลวกบานยำก่อน ลวกบาน
กบก็มีพี่น้อง
เจ็ดมือ
อย่าลืมเลยพี่น้องตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะ อืมตลาดช่องจอมเปิดคู่มือพี่น้องตลาดช่องจอม เปิดทุกวัน หกโมงเช้าถึงสามโมงเช้าพี่น้อง โอ้ยตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนเด้อพี่น้อง ตั๊กแตนมาแล้วมาเป็นลำรถเลยพี่น้อง ลำนี่มาเป็นลำรถเลยพี่น้อง กำลังมาพี่น้อง ตั๊กแตนในลงหลายตั๊กแตน อืม ตั๊กแตนพี่น้อง หอย ปลา สวัสดีครับ ขอบคุณมากรวยๆเด้อรวยๆรวยๆรวยดิเนาะขนเป็นรถขนาดนี้โอ้โห คน คนเขารวย เออตลาดพนมดินนะ ก็ดีปีนี้ดีมากเลย ครับดีมากเลย ก็รวยดิดูดูขนไปโอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ ไม่ใช่หมดร้านนี้เลยบ่ น่าจะหมดร้านนี้เลยโอ้โห ไอ้เจ้า พวกเรานี่ฟันอย่างเดียวเลยวันนี้สามหมื่นกว่า
ก็ก็จะรู้ว่าเมื่อน้องก็จ่ายแต่ตัวโน้คิดแต่อายุแต่ตัวโอ้
คนพี่น้องสามหมื่นกว่าคนว่า ตกตก ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปตลาดช่องจอมย่ำเสาร์เนาะวันที่หกเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับพี่น้อง ของกับประมาณนี้แหละพี่น้องบัวกุ้งบัวซิ่ว หลายพี่น้องเป็นกุ้งเป็นซิ่วเนาะหลายไปเห็ดปลาแดกปลาจอมปลาน้อยไว้อยู่ไว้กินไว้ขายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ